ในมาโน่โอเคนั่นเลย
อ่ะ ป้าตามเลยตามเร็วๆดิ
ปืนเลย
แดกหิวแล้ว
นี่สับหน้าเลย คนแถวนี้ก็แอบยิงนะ
ใส่ทีทีที่ป้า
ตับแม่หน้ามึงดิมึงไม่ต้องมาสอนกูนะชีวิตจริงกูไม่ใช่อย่างนี้นะ
โอ้ย ก็ตามไปสิครับ
ไอ้ควาย
ให้ตามส้มตำให้มาด่ากัน
มึงไม่ต้องมาสอนกูละ
อ้าวให้ตามส้มตำมันสับ
ถ้าจัดสรรไอ้เหี้ยตายแล้ว
โอ้ยตามเองต้องชิมเอง
ไม่ใช่บ้านกูเลย
เราจะ เราจะแต่งงานกันพรุ่งนี้จัดงานใหญ่โต
ทำไมอ่ะ
เรารักกัน
โอ้กูเกลียดมึงเลยกูเอาทุก
เขาบอกว่าเขาเลิกกับหมอปลาแล้วนะเขาเลิก
มึงต้องพูดอย่างนี้นะไอ้ควาย
ป้านั่งดีๆแล้วป้ารักเขาหรือเปล่าล่ะ
กูไม่ดังดีนะมันพูดอย่างเงี้ย โอ้ยกูไม่ได้รักมึงเลยพวกเฮียพวกนี้กูกำลังสวดขอพระให้พระตำโทษเนี่ยจัดการ
เราไม่เรารักกันอยู่แล้ว
กูไม่รักมึงเลยไอ้ควายนะหีนะควย
เราเราเราไม่ต้องบอกป้ารัตนาหอมไหมหอมไหมหอมไหม
ไอ้นาย
อ้าวมันคำของลุงครับป้าไปด่าเขาทำไม
กูจะด่าแล้วมึงมันหน้าด้านมันพูดกูทำไมล่ะไม่ใช่ชีวิตพระ
มาผมรู้แล้วทำไมเขาด่าลุงหน้าหมีอ่ะ
อืม
เพราะคนเป็นผัวเมียกันอ่ะ
ผัวเมียกันใช้ด้วยกันได้
เออ
พระจ๋าไอ้นี่แต่งเรื่องแต่งปากพูดขอพระจัดให้คนมาแอบยิงให้ตายเลย
ผมรู้มาตั้งผมเพิ่งรู้วันนี้ครับว่าป้ารัตนาเนี่ย ไอ้คำว่าหน้าหีเนี่ยเข้ามาจากผัวเขานี่เอง
มึงเนี่ยไหนหน้าหี
นอนด้วยกันทุกวันก็
อ๋อมันติดมาใช่ไหม
ติดมาติดมา
ไอ้นี่แต่งเรื่องกันทั้งสองคนพระจัดสรรให้คนมาแอบยิงเลยค่ะจากนินและดาววาสนาดานายมาโนดพัฒนา
อยากให้เดินเร็ว
นี่เดี๋ยวผมหมดครับมาแบบนี้ทำแบบนี้
วัฒนาใส ไม่ทำอ่ะ
ก็ให้ทำแบบนี้ไง ไม่ใช่ป้าสะบัดแบบนี้
แล้วมันสะบัดหน้ากูทำไมเล่า
ก็มันลดน้ำดำหัววันตรงกลาง
เนี่ยเดี๋ยวมีพระส่งสัญญาณมาแล้วจะมีคนมาแอบยิงเพื่อนพี่โนดเยอะ
เอาแป้งทาก่อนแป้งทาก่อนตรงกลาง อนุญาตนะป้านะ
ไอ้แม่เย็ด
เอาอะไรป้า
อุ้ย
ไอ้ลักหนาเนี่ย
ทำกูอย่างนี้นะชีวิตจริงก็จะเกิดขึ้นพี่โนดแอบยิงมึงนะ พระสงฆ์สั่งไว้อย่างนี้เลย
ป้าอย่าเล่นหินดิ ก็แบบนี้ไง
มาจัดหน้าเราเนี่ย
อ่ะ ป้าป้าก็เอาจากตรงนี้อ่ะ อ่ะ
แม่เย็ดไอ้ควายขอพระจัดการให้คนมาแอบยิงมันเพื่อนพี่โนดเยอะเลยตำรวจ
โอ้ย ป้าไม่เป็นเทศกาลสงกรานต์เขาเรียกว่า
นี่มาเทเราเต็มตัวเลยเนี่ย
ล้างจานล้างจานหน่อย
มึงนะพระสงฆ์เขาถามแล้ว
ไปล้างชามไปล้างชาม
ไปล้างจานหน่อย
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ไปล้างจานล้างจาน
ไปล้างชามเฮ้ย
ไม่ต้องมาใช้กูอย่างนี้นะ
บีบีช่วยดึงไปล้างชาม
ล้างจาน
กูเป็นลูกค้ามึง
ต้องล้างชาม
ล้างจานล้างจาน
ป้าค่าน้ำอีกป้า
ค่าน้ำค่าน้ำ
ป้าจ่ายค่าน้ำด้วย
ล้างจานหน่อยล้างจานก่อน
โอ้ทำกันอย่างนี้นะไอ้สัตว์เดี๋ยวพี่โนดก็มาแล้วตำรวจมา
ล้างจานก่อนเร็วเร็วเร็วไปล้างจาน
ไอ้สัตว์
ไปล้างชามล้างชามเลย
อ่ะล้าง
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ โอ้ทำกันอย่างนี้นะมึงบีบกูไปอ่ะ
ก็พันหนึ่งอ่ะป้าเอาล้าง
เอ้ยเดี๋ยวตำรวจกูจะฟ้อง
พี่ไปช่วย ล้างนะ
ใช้กูอย่างนี้นะชีวิตจริงจะพูดให้ชาวบ้านฟังหมดเลย
ป้า
นี่แหละจะได้เขต
ป้าสไลด์ใส่ฟองแล้ว
ไม่เข็ดแล้วมึงไอ้นาเฮีย
อ่ะ
เอาป้านี่อีกป้านี่ค่าข้าวเนี่ย
อ่าล้างด้วย
ถามอย่างนี้นะกูจะเล่าให้
ป้านุ่นสไลด์อยู่นู่นป้ากับฟองน้ำ
คน แล้วมึงเป็นเจ้าของบ้านมึงไม่ได้ล้างกันเองแล้ว
ก็ป้ากินแล้วป้าไม่จ่ายก็ต้องล้างสิครับ
โอ้โหกูแบ่งร้อยกูไปแล้วทำไมไม่จ่ายเลยไอ้ควาย
ก็ของหนึ่งพันบาทแต่ป้าจ่ายร้อยเดียวป้า
โอ้โหกูจะกินอะไรถึงหนึ่งพันแล้วข้าวจานเดียวหนึ่งพันเหรอกูจะพูดชีวิตจริงเลย
ก็ไปกุ้งจากต่างประเทศ
ไอ้สัตว์
เอาล้างเลย
บ้านกูขายของในชีวิตนะ
ก็ล้างชามสิครับ
มึงเนี่ยชีวิตจริงกูจะพูดให้
เอา เอาที่เกิดอะไรให้เอา
คนใน วัดเนี่ย
อ่านี่ช่วยกัน แดกทีหลังจ่ายตังค์เขาด้วยแล้วกัน
เดี๋ยวกูจะบอกกับคนหมดเลยนะ
เอา ล้างชามไปเร็ว
โอ้ยใช้เราแบบนี้นะพี่โนดเป็นตำรวจเยอะเยอะเลยมาบ้านกันทุกคนมาแวะที่บ้านกูอ่ะ จะบอกให้เขาเอาปืนแอบยิงกันแต่ละคนนี่จะอธิบายก็ฟังเลย พระสงฆ์รู้พยักหน้าแล้ว มาใช้กูอย่างนี้นะ บ้านกูไม่ใช่มีคนเดียวนะ ทำอย่างนี้ได้ไง
เยี่ยมเลยป้า อะไร
มึงเป็นเจ้าของบ้านนะ
ล้างให้เลี่ยมๆด้วยนะครับ
มาใช้เราอย่างนี้นะพระสงฆ์เอามือสับเลยอะ แล้วบอกให้ตายเร็วๆให้ตายเร็วๆ บ้านเราพี่โนดเป็นตำรวจมากันเยอะทุกวันเลย
ป้านี่ด้วยนะ
ชีวิตจริงใช้พี่โนดตำรวจมาสิบคน ให้มายิงพวกมันให้ตายเลยไอ้สัตว์
ป้าอ่ะอันนี้ด้วย ป้าอย่าเดี๋ยวมันแตก
มึงเหวี่ยงให้กูทำไมล่ะ ทำกันอย่างนี้นะกูทนไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวกูทำกันอย่างนี้นะเดี๋ยวพระก็มาจัดการ
จะคืนเขาไม่คืน
กูไม่คืนละเงินของกู
ทำไมหน้าด้านแบบเนี้ย
ไอ้นี่ทำไมหน้าด้านมาอยู่บ้านกูอย่างนี้ล่ะ
คุณก็คืนเงินน้องเขาไปมันก็จบแล้วป้า
เอาเงินให้หมอปลาค่ะ
เออ
ประชาการอย่างนี้
ก็เนี่ยเงินเนี้ยให้หมอปลา
เงินของกูนะกูเป็นพยาบาลนะชีวิตจริงอ่ะ
ชีวิตจริงเป็นสิบแปดมงกุฎเขาฝากตังค์แล้วคุณก็ไม่ให้ผมเนี่ย
ชีวิตนี้เป็นไอ้เฮี้ยหน้าด้านมาอยู่บ้านหลังนี้ค่ะ
ไม่ต้องเอาคืนมาเงินอ่ะ
ไอ้สัตว์
จะคืนหรือไม่คืน
ไม่คืนเงินของกูอ่ะ
เงินของน้องเขาเนี่ยเจ้าของเงินอยู่นี่
แล้วมาให้ฉันทำไมล่ะชีวิตที่แท้จริงอ่ะ
ป้าฝากเขาไงฝากป้า
โอ้ยให้ให้เขาจะมาฝากกูทำไมล่ะ
ไม่ใช่ก็เมื่อกี้หมอปลา
มึงพูดไม่ธรรมชาติอย่างนี้เดี๋ยวพาโดนใจคนมาแอบยิง
ก็เมื่อกี้หมอปลายังไม่มาก็เจอป้าก็จะฝากป้าไปให้หมอ
เฮ้ยแต่งเรื่อง อีสักกระเบือ
เอาไง ทวงเลยเงินเราทวงได้เลย
ไม่โทรแล้ว
เดี๋ยวพี่โนดมา
เฮ้ยคุณจะทำร้ายเขาได้ไง
ให้หมอปลาได้ไหมคะ
โอ้ยจะถึงได้ยังไงเล่า
เอ้าป้าสั่งข้าวผัดพิเศษนะ
โอ้ยหนึ่งพันกูไม่กินแล้วนะ
เอ้าเมื่อเช้าก็พูดมานี่แหละ
โอ้ยอะไรเป็นแบบนี้นี่ชีวิตจริงไม่ใช่อย่างนี้เลย
ไม่รู้ได้กินไปแล้วก็จ่ายมาได้หนึ่งพันบาท
ทุนตีนไง
เอา
อะไรหนึ่งพันแค่นี้หนึ่งพันเดี๋ยวจะบอกตำรวจเลยพี่โนด
เอาป้าสั่งพี่ข้าวผัดพิเศษ
แล้วทำไมถึงหนึ่งพันละคนอย่างเดียวอ่ะ
เอานั่นมันมันพิเศษมันก็ต้องหนึ่งพันนี่ป้า
พิเศษอะไรก็ทำธรรมดาเนี่ย
ไม่พิเศษป้าสั่งพิเศษ
แล้วตั้งหนึ่งพันเนี่ยใครจะแดกล่ะ
เอาป้าแดกไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวจะออกไปออกหาตำรวจเลย
ป้ามันเป็นกุ้งจากต่างประเทศกุ้งตัวนี้มาจากเอธิโอเปีย
และอะไรชามละตั้งหนึ่งพันล่ะ เดี๋ยวตำรวจจะมาแล้วก็บอกรัตนาใจเย็นๆนะมโนดคุยกับตำรวจเนี่ย
ป้าเมื่อกี้ป้าสั่งข้าวผัดกุ้งนะ ป้าบอกว่าข้าวผัดเครื่องในกุ้งซึ่งเครื่องในกุ้งมันเป็นสินค้านำ
แล้วทำไมตั้งหนึ่งพันล่ะ
อ้าวก็ป้าสั่งพิเศษ
โอ้โหจานละหนึ่งพันกูจะบอกหาตำรวจ
อ้าวเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเมื่อกี้ป้ากระแทกจานจานบิน
โอ้ย
ปรับอีกหนึ่งร้อย
ใครละจานละหนึ่งพันใครแดกละเนี่ยใครมีเงินถึงหนึ่งพันละ
ป้ามีป้ามีตังค์
เอาตังค์คืนมาก่อนสิ
โอ้โหยมึงไม่ใช่คนบ้านกูเลยนะ กูมีนิดเดียวโอ้โหบอกตังกูตังกูตังมึงตังมึงอะไรล่ะ
ก็ป้าขโมยตังค์ผมไป
กูไปขโมยที่ไหนล่ะ
วันนี้ผมนอนหลับอยู่ตื่นมาเงินหายไปห้าร้อย
กูจะไปแตะโอ้ยพูดอย่างนี้นะ
อ๋อคุณรู้เท่าไหร่
สองพันเจ็ดครับ
ฮะ
สองพันเจ็ด
ไอพี่คุณกิ๊บรู้ว่าตังค์ได้ ป้า เงินผมหายห้าร้อย
มึงไปแดกขี้ลงไป
อยากขายได้จบปากนะ
ตกเลย
ไม่อยากขายทำไมล่ะ
เด็กคนมาแอบยิงมึงจริง
แล้วป้าขโมยตังค์มาทำไม
พระช่วยเหลือกูกูไม่เคยหยิบกันมึงเลย
ป้าอย่าเห็นเห็น
มึงหน้าด้านอย่างนี้ไปอยู่บ้านกูได้ยังไงล่ะ
ตัวป้าขโมยเงินไปด้วย
ไอ้สัส
อย่านะ
มึงเนี่ยที่ชีวิตจะเกิดขึ้นแล้ว
จะคืนผมไหม
กูไม่คืนหรอกนะกูมีใช้แค่นิดเดียว
มีใช้ป้าหยิบไปให้เห็นเลยผมนอนหลับอยู่
โอ้ย
แล้วผมก็ตื่นมาเฮ้ยเงินผมหายไปไหนห้าร้อยแบงค์ร้อยในตัวป้ามีมีแบงค์ร้อยไหม
ไอ้เฮียนี่แต่งเรื่อง
มีแบงค์ร้อยหรือเปล่า
ไอ้เฮียนี่แต่งเฮียมึงไอ้สัตว์ไอ้หน้าหีไอ้หน้าหีไม่ใช่คนบ้านกูเลยความ
มาก
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฝัน
ไม่ต้องหมักนานอ่ะประมาณ
ขอให้พระทำโทษไอ้เฮียตายให้คนมาแอบยิงไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ไม่เกินห้านาทีก็ใช้ได้แล้วอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ป้าทำให้แดกยังบนอีกนะแต่เนื้อจระเข้ลง
ไอ้หน้าเฮียไอ้หน้าเห่าไอ้หน้าควายไอ้หน้าควาย
มันมันเหมือนเนื้อไก่มากนะ
ไม่ใช่ชีวิตจริงในบ้านกูเลย
เหมือนเนื้อไก่เหมือนเนื้อไก่
ไอ้หน้าหี
อ้าวมันคำของลุงครับป้าไปด่าเขาทำไม
กูจะด่าแล้วมึงมันหน้าด้าน
เดี๋ยวจะป้อนเมียเราจะป้อนเมีย
มึงนี่อีควายมึงไม่ต้อง โอ้ยกูไม่ได้รักมึงเลยพวกเฮียพวกนี้กำลังสวดหอพระให้พระตำโต๊ะเนี่ยพระจัดสรรให้คนมาแอบยิงเลยค่ะศักนินและดาววาสนาดานายมาโนด
อยากให้เดินเร็ว